สวัสดี
ผมสวัสดีครั
สวัสดีคร บ
ค่ะ
ับถามก่อนเลยอย่างแรกเลยนะฮะว่าทำไมถึงชื่อร้านว่าพันโอชาล่ะฮะ
ค่ะ ค่ะก็เรามีเมนูนะคะสารพันค่ะแล้วก็มาจากพันธุ์ที่เป็นข้าวพันธุ์ด้วยค่ะเป็นอาหารทางลับแลค่ะ
อ๋อ
เห็นเขาว่าอาหารพื้นเมืองลับแลนี่เป็นอาหารที่หากินได้ยาก
ค่ะ
อืม
คือเขามีความพิเศษยังไงครับ
คนน่าจะยังไม่รู้จักด้วยค่ะเพราะมันเป็นอาหารพื้นเมืองเลย
อืม ครับผม
ค่ะปกติเขาก็จะกินที่แบบเมืองลับแลเลยเท่านั้นก็จะแบบไม่ได้มีขาย
ผมไม่มีขายก็คือ
ทั่วไปใช่มันเป็นอาหารพื้นเมืองอะค่ะ
สูตรนี้แหละฮะมันมีที่มาที่ไปไหมครับผมของร้านพันโอชาเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะแพรอะได้มีโอกาสแบบไปเที่ยวที่นู่นใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
แล้วเราก็ได้ลองชิมแล้วเรารู้สึกน่าสนใจเราก็เลยกลับไปเรียนน่ะค่ะกับ
อืม อ๋อ
อืม
คนพื้นเมืองที่นั่นเลยแล้วก็เอามาปรับนะคะปกติมันจะเป็นแป้งเหมือนแป้งหมัก
เหรอ อา
แต่ว่าทีเนี้ยมันทานยากค่ะเราก็เลยเอามาปรับให้มันเป็นแป้งสดใช่ค่ะ
น่าจะกินง่ายขึ้น
ใช่
อ๋อทีเด็ดของอาหารลับแลนี่คือยังไงล่ะครับ
ใช่เพราะจริงๆเนี่ยเห็นป้ายแบบติดไว้เต็มเลยมีหลายเมนูที่แบบว่าไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย
ใช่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 
เออมันก็จะมีแบบพวกข้าวพันหมี่พันน่ะค่ะจริงๆที่นู่นน่ะเขาก็เหมือนคิดอาหารพวกนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อเป็นการถนอมอาหารมันจะเป็นแบบเหมือนแป้งไปไล้ที่หม้อใช่ไหมคะแล้วเรา
ครับผม
อา
ก็จะแบบเฮ้ยห่อใบตองเวลาไปทำงานน่ะค่ะตามทุ่งไร่ทุ่งนาอย่างเงี้ยเขาก็จะพกไปง่าย
ครับ
ต่อมความอยากรู้อยากเห็นผมมันเริ่มทำงานซะแล้ว
<chuckles>
แบบพาไปลองทำซะหน่อยได้ไหมครับอยากแบ้บมีฝีมือแบบเป็นชาวเมืองลับแลบ้างครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได <chuckles> ได้ค่ะได้
นี่เขามีสองหม้ออยู่ข้างหลังนั่นน่ะอะ
ได้
อ๋อ
เดี๋ยวไปลองทำกันดีกว่า
<chuckles>
ครับทำเลยครับปล่อยเขาเลยครับผม
<chuckles>
คือทำ
อานี่มีแป้งหลายชนิดเลย
อันนี้มีแป้งหลายชนิดใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นแป้งแบบดั้งเดิม original เลยค่ะ
อ๋อครับผม
อันนี้เป็นแป้งผสมพริกผสมงาค่ะแล้วก็
อ๋อ
อืม
เป็นแป้งงาเวลาสั่งข้าวพันรวมก็คือจะได้ทุกอย่างนี้เลยเดี๋ยวลองทำดู
ได้เลยใช่ไหมครับ โอเคครับ
ค่ะเราก็จะเปิดห
โอ
โอ
ม้อก่อน
้ยั
้
ยัง <laughs> เอาลองทำข้าวพันงาก็ได้ค่ะน่าจะง่าย
งไม่ลงเลยเปิดเฉยๆครับผม
โอเค
เออแล้วเราก็จะตักเข้ามาประมาณ
ทำ
ประมาณ
นี้แล้วเราก็จะไลท์ค่ะ
ง่าย
อ๋อ
ให้มันแบบบางหน่อย
ๆโอ้
อ๋อเหมือนปากหม้อเหมือนเครป
เออว่ะ
ใช่
ด้วย
ใช่เราก็จะแบบ
แล้วก็ปิด
อะลองดูลอง
คือแป้งในเวลาหลังจากที่เราไลฟ์เสร็จแล้วใช้เวลาประมาณกี่นาทีล่ะครับผม
ค่ะ กะเอาค่ะก็แล้วแต่ความแรงของแบบไฟด้วยแล้วเราก็จะแบบ
อ๋อนี่ไงโอ้โห
เฮ้ย
เสียบเข้าไปค่ะ
ปึ
โอ๊
บ้
เบิร์ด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 
แล้ว เอาหมุนด้านนี้เหรอ
ใช่หมุนมานะคะ
อ๋ อ
ก็ตวัดก็ได้ค่ะนี่
อุ้ย
อุ๊ยอื้อฮือ
เลย
อุ้ย มีอ่างล้างหน้าไหมฮะ
เฮ้ยๆๆโอ้โฮ
<chuckles>
ภาพที่เห็นมันเหมือนกับ ปากหม้อแล้วก็เหมือนทองม้วนสดใช่ไหมครับอะไรอย่างนั้น
อา อ๋อ
<chuckles> กินได้เลยค่ะปกติเราก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้ค่ะกับน้ำจิ้มแจ่วด้วย
จริงเหรอเค็มไหม
อืมโอ้ย
มีความเค็มๆมันๆหอมงา
ค่ะ
เราลองทำแบบพริกไหม
เออ
ได้คน
ให้บาสทำ
เอาลองคนก่อน
หน่อยค่ะ ได
คน้คน
เวิร์บอื้อฮือเอาลงเลยครับ
มาประมาณนี้ใช่ไหมฮะ
ได้ค่ะ ลงเลยค่ะ
ลงเลยโอ้ลืม
แล้วก็วนๆอา
อ้าว
20 วิกะประมาณเอา
ประมาณ 20 วิค่ะ
20 วินาที
ได้ค่ะอันนี้น่าจะยังไม่สุกถ้าสุกอะเวลาเปิดมามันจะพองเลยค่ะ
ยัง
เหมือนมีดหมอเลยคุณผู้ชมดูเห็นปะมียันด้วยเนี่ยมีไฟอย่างเงี้ย
เออ ไม่เขาเขียนนะ A หมายเลข A A คือทำหม้อนี้หรือเปล่าเปิ๊บขึ้น
แล้วหมุนขวา
เฮ้ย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 
โอ้โหเฮ้ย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  เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแก
เฮ้ย แก
ก่อนเลยค่ะ
ปึ๊บ โอ้โหพันโอชาสาขา2มา3
เออ
2 1ไปเมตรตัวเนี้ย นี่
วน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 เร็วๆ
<chuckles>
โอ้โห
วน
ขอโทษแทนพี่ชายผมด้วยนะครับเขา
โอ้ยตอนแรกว่าจะขิงแล้วทำเก่ง พังหมดเลยเอารอ20วิ 20วิ
งั้นเราลองชิมอันนี้ก่อนไหมระหว่างนั้น
อ่ะลองชิมก่อนเราดูดิ เฮ้ยอันนี้อร่อยอ่ะ
ข้าวพันพริกเนี่ยมีรสชาติมีความเผ็ดแล้วก็มีความเปรี้ยวๆของแป้งข้าวเหนียว
ใช่แล้วก็มีความหอมพริกมาก
หอมพริกหอมงา แล้วนอกจากข้าวพันที่แบบเป็นเมนูเด็ดของทางร้านแล้วคือมีเมนูอะไรเด็ดๆที่แบบต้องมาร้านนี้ต้องได้กินบ้างครับ
ก็จะมีเป็นผัดไทยปลาร้าปลาดุกฟูค่ะผัดไทยปลาร้าเนี่ยก็เป็นที่แรกที่เดียวเลยเราคิดขึ้นมาเองเลยใช่
ผัดไทยปลาร้าเหรอครับ
ใช่ค่ะมันก็มีความแบบนัวๆของปลาร้าเค็มๆค่ะแล้วก็มีแบบข้าวคลุกพริกเกลือกุ้งสดค่ะ
ร้านนี้ปะวะ ครับผม ข้าวคลุกพริกเกลือกุ้งสดอุ้ยนี่เขาทำแล้วเดี๋ยวคุณให้คะแนนผมหน่อยนะว่าระหว่างผมกับพี่บอสนี่ใครทำสวยกว่ากัน
อันนี้เลย
เขาหมุนทีเดียว อุ้ยเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย
งั้นผมขอแบบว่าจัดเต็มอาหารพื้นเมืองลับแลให้พวกเราสองคนเลยนะครับ
อา ได้ค่ะ
ครับผมงั้นเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะนะครับผมขอบคุณคร
ได้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ับ
ค่ะ
มา
นี่ครับคุณผู้ชมอาหารพื้นเมืองลับแลมาอยู่ตรงหน้าเราแล้วแบบเบิ่มๆเลยนะ
เออ ใช่
และเมนูแรกที่เราจะกินนะครับก็คือเมนูข้าวพันนั่นเองที่เราไปทำมาถึงหม้อเมื่อกี้ข้าวพันงา
ครับ
แล้วก็ข้าวพันพริกแล้วก็จะมีข้าวพัน original นี่เขาเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วตามที่น้องแพรบอก
อ๋อ อุ้ยขอบคุณครับดรีม
นี่โอ้โหสวยงามมาก
อ่า โอ้
ผมจิ้มกับน้ำจิ้มสุกี้นะฮะ เฮ้ย
โหเต็มปากเต็มคำเหรอ
ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมที่น้องแพรบอกว่าเขาจะห่อพวกสำรับเนี่ยใส่ใบตองไปเวลาไปตามท้องไร่ท้องนาหนึ่งเมนูนั้นก็คือต้องมีข้าวพันธุ์เนื่องจากเขาเป็นแป้งเป็นคาร์โบไฮเดรตเพิ่มพลังงานในการทำงานของเขาแป้ง
อืม อ๋อ อ๋อ อ่า
original นะฮะกินกับน้ำจิ้มแจ่วพี่น้ำจิ้มแจ่วเขามีความข้นๆนะ
บาม อร่อยคนละแบบอร่อยทั้งคู่
แล้วผมว่าแป้ง original พี่ตอนกินสดเขาให้ feel เหมือนกินเส้นใหญ่แต่พอเอามากินเนี่ยด้วยความที่เขามีความเค็มๆของตัวแป้งอยู่แล้ว
อ่า เออเขามีความเค็ม
มากินกับน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยมีความเปรี้ยวหวาน
อ่าใช่ใช่ใช่
จะออกเปรี้ยวมากกว่าแล้วกินแล้ว รู้สึกสดชื่นนะ
เป็นแจ่วที่ออกไปทางเปรี้ยวอันนี้ก็จะเป็นแบบจี๊ดจ๊าดจัดจ้านแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้ำจิ้มสุกี้นี่ก็จะแบบโอ้โหแบบ
ครับผม
กลมกล่อมนะเออ
โอ้โหพาครอบครัวมากินนี่น่าจะ feel ดีนะพี่นะ
ถูกต้องแล้วบอกย้ำอีกทีนึงนะว่าบรรยากาศแบบดีมากมาอีกเมนูหนึ่งฮะเป็นข้าวพันห่อไข่บวกไข่นึ่งดูละมุนอะเนาะละมุนตุ้นอะโอ้โห
ว้าว
โอ
โว้วิธีการทำของเขาก็คือเขาบอกว่าจะใช้แป้ง
้
original ผสมกับไข่ก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็จะใส่ผักเข้าไปข้างในซึ่งมีผักกะหล่ำปีสีเขียวแล้วก็ผักกะหล่ำปีสีม่วง
ไม่ได้กินเปล่าๆนะเรากินกับน้ำจิ้มได้ด้วยนี่ขอกินกับน้ำจิ้มสุกี้เมื่อกี้ชอบมาก ดีมากเลยรู้สึกว่าเมนูวันนี้ที่เป็นแบบความเป็นเมืองลับแลผมรู้สึกว่ามันคือตัวแป้งเลยแหละใช่ไหมที่เป็นพระเอกซึ่งพอมันมาอยู่ในเมนูที่แบบเป็นไข่เป็นผักอะไรแบบเนี้ย
ครับผม อ่า
ให้ความรู้สึกใหม่ได้ดีมากเลยนะแต่ว่ารสชาติแบบ
อืม
อร่อย
อร่อยคือพอเป็นแป้ง original ผสมกับไข่มันให้
ใช่ มันก็
feel เหมือนแบบผัดไทยห่อไข่
ใช่ feel มันคล้ายๆอาหารเวียดนามอะที่แบบว่าจะมีแบบว่าผัก
อ่า ครับผม
มีความแบบว่ารสชาติแบบกลางๆ
อืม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 
ของแป้ง
ใช่
มีความละมุนของไข่ดาวเป็ดมันมีความมันนัวของแป้งกับไข่อยู่แล้วแล้วยิ่งมีไข่ดาวเป็ดอีกมันเลยแบบยิ่งทำให้แบบคำนี้มันละมุนแล้วก็เพิ่มความแซ่บด้วยน้ำจิ้มสุกี้กับน้ำจิ้มแจ่ว
อ่า อืม
ดีมาก
ไปกันต่อที่เมนูต่อไปดีกว่าครับผม
อ่ะผัดไทยปลาร้าปลาดุกฟูมีแค่ที่นี่ที่เดียว
จริงๆแล้วเขาผัดด้วยรสชาติที่ดีมาอยู่แล้วแต่ถ้าใครอยากจะเพิ่มความแบบตื่นเต้น
อ่ะเอาก่อน เออ อ่ะ
อยากจะใส่รสชาติเพิ่มเติม
อ่ะ
มีน้ำอาจาดใส่ด้วยคือเขามีใส่แบบเม็ดกระถินด้วยนะ
เอาลองดูฮะ ว้าวคำนี้แบบน่าประทับใจความหอมปลาร้าเนี่ย มันแบบ ค่อนข้างแบบยูนิคเนาะแตกต่างมากดีมากดีมาก
ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งปลาร้าเขาไม่ได้เค็มจนเกินไปพอปลาร้ามาใส่ในผัดไทยกลายเป็นความลงตัวที่เข้ากันมากๆมีความ
เออ
herb สมุนไพรเหมือนอาหารเหนือเลยปลาดุกฟูคือทอดมาได้ดีมากๆเลยนะ
ลองกินกับอาจารย์ดู
ผมช่วย
อุ้ยข้างล่างเข้มข้น มันไม่ได้ปลาร้าจ๋าแบบเป็นมาปลาร้าแบบนัวๆกินได้ง่ายๆ
อืม
หวานเปรี้ยวตัดเลี่ยนได้ มีความ fresh ของแตงกวาแล้วก็จะมีความหวานของน้ำอาจาด feel ประมาณนั้นนะความนัวที่มีความหวานเข้ามาแทรกประมาณนี้
อ่าจริงอย่างที่พี่บอสบอกเลยพอแบบ
เข้มข้นมาก
มีตัวอาจารย์เข้ามาจะมีความ fresh มากขึ้นมาร้านพันโอชาทั้งทีเราก็ต้อง
ต้อง
รับรู้ถึงความเป็นธรรมชาตินะครับน้ำอัญชันมะนาว
อ่า นี่
ความพิเศษของน้ำอัญชันคืออะไรรู้เปล่าปกติเขาจะมีความเป็นสีฟ้าครามใช่ไหมพี่แต่พอใส่มะนาวลงไปเนี่ยเขาจะเปลี่ยนสี
ยังไง อ่า เป็นอัญชันมะนาวที่ดีจังเลยอ่ะพร้อมไปกันต่อแล้วฮะหมูกรอบคั่วพริกเกลือนี่กินเปล่าๆกันเลยดีกว่านี่
ครับผม แต่ผมว่าหมูกรอบ คั่วพริกเกลือของเขาไม่เหมือนที่อื่นนะพี่ดูสิ ว่าเขาใช้หมูสามชั้นที่ชุบแป้งทอด
แตกต่างจากที่อื่น
อืม
รสชาติชัดเจนข้างในจุยซี่แต่ข้างนอกไม่ได้กรอบความแตกเป็นแบบนุ่มๆเป็นเหมือนกึ่งทอดกึ่งผัด
อืม feel ดีเรื่อยๆกินเพลินๆ
แต่ละเมนูเนี่ยจริงๆไม่ต้องสั่งข้าวเลยเรากินแบบว่ากับอย่างหมูกรอบคลุกพริกเกลือเนี่ยก็กินกับข้าวพันก็ได้
รสชาติเป็นเอกลักษณ์มากทำเรียบง่ายจัดวางจานสวยๆให้เข้าถึงความ original ความดั้งเดิม
ใช่ ไปกันต่อเลยครับกับเมี่ยงปลากระพงครับ
ครับผม เมี่ยงปลากระพง
ลองกินกันดู
แล้วปลากระพงเขาหั่นเต่ามาเป็นชิ้นๆน่ารักมากเลยนะนี่
ใช่ใช่ใช่
เมี่ยงปลากระพงดูทุกคนดูเขามี
นี่
detail ที่เยอะแยะมากมายเลย
ใช่
มีเนี่ยตะไคร้หอมแดงขิงซอยพริกอะไรต่างๆปลาตัวกระพงก็คือหั่นเต่ามาให้ด้วยแล้วนี่
ใช่
อันนี้ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะลองดูลองดู
จุ่ม secret เด็กเขาเอาใจเด็กๆดีมากเลยเนี่ยอาหารร้านเนี้ย มีอันอ๋อมีสองสุ่มเหรอครับอุ้ย
อุ้ย ยังได้ซุปสีแน่ๆเลยอ่ะ
น่ารัก อ๋อ
super secret
เหรอผมอุ้ย
โอ้ย
จะได้ขนมจี
ได้ขนมจีบเหมือนกันเลย
บ ไม่ใช่ได้มีอ๋อแล้วเขาก็จะมีน้ำจิ้มอยู่2รสชาตินะครับเป็น
อ๋อ
น้ำจิ้มซีฟู้ดกับเป็นน้ำจิ้มถั่ว
อู้อ่ะ
ซีฟู้ดถั่วอ่ะ
ลองกินกันดูเลยอ่ะก็กินตามขั้นตอนแบบเมี่ยงนี่แหละ จัดไปโอ้โห ป้าบเข้าให้หนึ่ง
ภาพสองเลย
ป้าบเข้าให้สองเนี่ยแหละแน่นเต็มปากแน่นอนนี่ผมเป็นเส้นหมี่
ผมใส่ซีฟู้ดแล้วกันได้ยินคำเตือนมาว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากต้องใส่เยอะ
แซ่บมากเผ็ดมากเขาบอก ของผมใส่เป็นน้ำจิ้มถั่วก็จะมีรสชาติหวานนำแต่ว่าตะไคร้กับหอมแดงพริกหรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาหั่นมาให้เวลากัดไปเนี่ยมันเต็มปากเต็มคำดี
น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดจริงผมใส่พริกเยอะด้วยอีกอย่างหนึ่งคือเนื้อปลาเขามีความหวาน
ตัวเนื้อปลากระพงนี่คือรสชาติดีเนื้อปลาแน่น
ใช่แล้วน้ำ
หั่นออกมาชิ้นพอดีคำด้วย
ใช่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดบอกเลยนะทำเป็นเล่นนะเห็นอย่างเงี้ยโอ้โห
ถึงเครื่องถึงใจป่ะ
เผ็ดเลยแบบถ้าหลงอยู่ในเมืองลับแลที่หาทางออกไม่เจอเลยเขาทำถึงเครื่องทุกอย่างเลยนะอาหารแต่ละอย่างที่กินไปเนี่ย
เมี่ยงผ่านไปต่อมานะเป็นหมี่คลุกทรงเครื่องแต่ละเมนูเขาไม่ธรรมดานะเขาแบบตกแต่งสวยมากอันนี้ก็จะมีปลาดุกฟูด้วยเหมือนกันเห็นไหม หน้าตาดูสุภาพนะแต่ว่ารสชาติเข้มข้นเพราะว่าตัวน้ำซอสเนี่ยเขาลงไปคลุกกับตัวเส้นเรียบร้อยแล้วเข้าไปในปากครั้งแรกยังไม่สะดุ้งต้องเคี้ยวไปเรื่อยๆเรื่อยๆอร่อยมากอาหารแบบเหมือนอาหารพื้นบ้านอ่ะของเมืองเหนือ รู้เลยว่าเป็นอาหารที่แบบรสชาติไม่ได้ซับซ้อนมาก มันมีความกลมกล่อมแล้วอร่อยของสไตล์เขาอ่ะ
รสชาติแบบตรงไปตรงมา
ชัด
คือตรงอ่ะ ชอบตรงที่ตัวซอสเขามีความเปรี้ยวหวาน
ปลาดุกฟูเนี่ยก็จะมีความมันความเค็มเข้ามาผสมกันก็ทำให้รสชาติกลมกล่อมอร่อยมากต่อเลยครับกับหมี่พันมาเป็นกล่องสุ่มอีกแล้วนี่กล่องสุ่มหมี่พันกล่องสุ่มนะฮะ
อ่า
ว้าวหูยสีน่ากินมากผ่องอำไพมาก
เฮ้ย ว้าวเป็นแบบ
อ๋อเป็นหมี่เมื่อกี้แต่ว่าพันอยู่ในแป้งนี่ปกติแล้วแป้งอ่ะเราจะม้วนกันตั้งแต่ตรงปากหม้อเลย
ใช่ ครับผม
เรียบร้อยแล้วก็ม้วนกลายเป็นข้าวพันกลายเป็นข้าวพันแบบเมื่อกี้แต่ถ้าเราลอกออกมาเป็นแผ่นเนี่ยเราไปตากแดดก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ครับผม ใช
นะฮะ
่ อันนี้ก็จะได้ความหนึบนานมากขึ้นตัวข้าวพันธุ์ที่ลอกมาเป็นแผ่นแล้วนำไปตากแดดก่อนที่จะมาม้วนคือแป้งเขาจะมีความแข็งขึ้นจากตัวที่เรากินแป้งสด
แต่เคี้ยวเพลินนะชอบมากอ่ะเคี้ยวเพลินมากอ่ะชอบต่อมาฮะกับข้าวคลุกพริกเกลือกุ้งสดนี่อยู่ใน
ใช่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  อืม
ใบตองเหมือนกันชอบมากนี่โอ้โห
ว้าว
นี่เดี๋ยวผมลงลุยกุ้งก่อนเลย
ตัวข้าวคลุกพริกเกลือกุ้งสดนะครับเสิร์ฟมาเป็นข้าวแบบว่าอัญชัน
ข้าวอัญชันในข้าวนี่ก็จะมีปลาดุกฟูนะครับผมแล้วก็เป็นข้าวอัญชันกินกับกุ้งสดมาลุยเลย
อืม
เฮ้ย ชอบมากตัวข้าวเนี่ยมีความมันๆไม่แห้งเลยในขณะที่ว่ามีปลาดุกฟูแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดคลุกอยู่ในนี้ด้วยทำให้หอมมากแล้วก็ตัวกุ้งเนี่ยสดดีมาก
อืม ครับผม กินเข้าไปใช่ไหมตัวปลาดุกฟูคือขนาดกินข้าวเปล่าไม่ได้กินกุ้งด้วยนะเราราดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้โหทีเด็ดมากไม่ว่าจะกินแยกหรือกินรวมกับกุ้งหรืออะไรก็แล้วแต่มันสามารถไปด้วยกันได้หมดเลย
มันหอมมันมากเลยเนาะ
ใช่ใช่หอมอัญชัน
โอ้ดีมากดีมากไปกันต่อเลยฮะกับ
ครับผม
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนพูดตรงๆนะเสิร์ฟในหม้อเหล็กแบบนี้นะยังร้อนอยู่เลยน่ากินมาก
นี่
โอ้ยดีจังเลยดรีมพี่ชอบมันๆนะ เอาอีกน้ำสีสันน่ากินมากแล้วก็
ใช่
ตัวกระดูกอ่อนนี่ไม่ใช่แค่กระดูกอ่อนนะแต่แทบจะมาเป็นหมูตุ๋นเลยเพราะเนื้อเยอะมาก อร่อยจริง อร่อยจริง
เขามีความเปรี้ยวหวาน
ตัวเนื้อหมูที่เป็นกระดูกหมูเนี่ยให้ตัวเนื้อแบบฉ่ำมากแล้วก็เนื้อเยอะมากน้ำซุปนี่คือเข้มข้นซดเข้าไปแล้วแบบหอมมากเลยนะดอกไม้บานในปากมากอะแจ๋ว
ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องจบไปแล้วนะครับกับต้มแซ่บเดี๋ยวเราไปกินเมนูถัดไปก็คือปลาหมึกผัดไข่เค็มนั่นเอง
นอกจากที่ว่าจะเป็นอาหารขึ้นชื่อของอาหารเมืองลับแลแล้วเนี่ยเขายังมีอาหารอีกหลายเมนูเลยนะเนี่ยอย่างหมึกผัดไข่เค็มนี่ก็มีแล้วก็มีอีกเยอะเลยอุ้ยฉ่ำมากเลยอะโอ้ฉ่ำจังเลยอะ มันอร่อยมากเลยนะหมึกผัดไข่เค็มของที่นี่คือไข่เค็มชัดเจนมากตัวน้ำมันที่อยู่ข้างบนนี่คือแบบหอมมากๆปลาหมึกคือนุ่มนุ่มสุดๆกรอบนอกนุ่มในไข่เค็มที่เขาไม่ได้ทำละเอียดมากจนเกินไปประมาณแบบหยาบๆใช่
อร่อยมากปลาหมึกหวานคือวัตถุดิบทุกอย่างเขาสดหมดเลยนะพี่
เฮ้ย Amazing กับเมนูธรรมดาของเขาด้วยนะ
ผมชอบความหวานมันเค็มที่อยู่ในจานนี้ของคาวหมดไปแล้ว
ถูกต้อง
แต่ยังมีของหวานต่ออีกไปดูกันครับ
มาครับกับไอติมทรงเครื่องแล้วก็ปลาแห้งแตงโม ขอโทษ
ของผมเป็นวุ้นมะพร้าวใบเตยกับมันเชื่อมอร่อย
ของผมเป็นมะพร้าวอ่อนกับมันม่วงนะครับนี่
แล้วคือเขาเสิร์ฟมาน่ารักมากเลยนะพี่บอสเนาะไอติมกะทิเนี่ยหอมหวานกลิ่นมะพร้าวชัด
มันไม่ได้หวานมากจนเกินไปนะ
ใช่
ไม่หวานเลยอ่ะแต่ว่าเป็นการหอมมันจากตุกกะทิดีดีดีเซตนี้ดีนะเป็นแบบว่าเป็นเหมาะกับร้านอาหารครอบครัวจริงๆอะแหละเนาะ
ครับผม ใช่แล้วไอติมเขาเป็นพระเอกอยู่แล้วมีความหวานมันแล้วก็หอมกะทิหอมมะพร้าวเมนูของหวานต่อไปของเรานะครับก็คือปลาแห้งแตงโมครับผมเหมือนกินแบบว่าไอศครีม
ใช่
จิ้มจุ่มดิบเคลือบช็อกโกแลต
โอ้ว้าวนี่แบบน่ากินมากอ่ะ ช่ำ
เป็น ผลไม้ล้างปากที่ดีมาก
ถูกต้อง
เรียกได้ว่าเปิดประสบการณ์กินอาหารพื้นเมืองลับแลครั้งแรกของเราที่ถูกใจมากๆนะคุณผู้ชมนะ
ใช่มาครับถ้าเกิดว่าใครอยากตามรอยมาตามเรานะครับผมร้านนี้นะฮะพันโอชาซอยวัดพระเงินบางใหญ่นะครับ
ครับผมร้านนะครับปิดวันจันทร์ครับผมเปิดตั้งแต่ 10 โมงจนถึง 2 ทุ่มครับส่วนวันจันทร์วันไหนนะครับที่เป็นวันหยุดตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์ร้านก็จะเลื่อนไปปิดวันอังคารแทน
ครับผม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ